แต่ว่า
เอาไปใส่ตัวมังกรลองก็ได้ใส่
ใช่
Crybaby อย่างนี้ก็ได้แสงอยู่นี่แสงกันดั้มดีไซน์ของกันผ้ากันดั้มซีดอ่ะ
ก็ได้แล้วก็หนวดขาว
คือเปิดพีผมจำได้ว่าน่าจะประมาณ 20,000 แต่ตอนนี้ประมาณ 50,000 และหาของไม่ได้ด้วย สวัสดีครับเรา Hobby Gang นี่เราอยู่ที่ Mega Plaza สะพานเหล็กเรามา update หน่อยตอนสิ้นเดือนเงินเดือนออก
วันนี้เราถ่ายทำวันที่25นะครับหลังจากนี้อาทิตย์หนึ่งมันก็จะเป็นวันที่1พอดี
มีตังค์
พี่รู้ไหมตอนนี้เงินในบัญชีผมอะตรงกับวันที่พอดีเป๊ะเลยแค่เติมศูนย์250อ่ะเนี่ยใครเงินน้อยงบน้อยอย่างผมเนี่ยก็ไปดูกันว่ามันจะได้อะไรบ้าง
กล่องทรงกล่องซุม
อะไรก็ว่าไป
อาร์ art toy นะเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรใหม่ที่ Mega Plaza สะพานเหล็กวันนี้กันบ้างไอ้ก่อนไปดูอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยก่อนที่ไปดู ร้านคุณแป้งนะครับแฟนพี่ไอซ์เขา
อ๋อ
นี่เขามาเปิดร้านดีทอยที่มันเป็นกล่องสุ่มอยู่ตรงนี้คนเยอะมากเลยแน่นแน่นเปี้ยแน่นเปรี้ยเราเข้าไม่ได้เพราะคนมันแน่นมากนี่ให้ดูก่อนนี่เตยนี่ข้างหน้านี่เขามีโชว์นะ
เพราะว่าคนเยอะเกิน ซีโมโม่ มีหางน้องมีหาง
นี่โมโกโกะนะโมโกโกะ โมโกโกะตัวนี้น่ารักนะเนี่ย
โมโกโกะคืออะไรบอกเพื่อนๆนิดนึงครับพี่
มันเป็นซีรีส์ของชิโมโม่
แต่เป็นเพศหญิงใช่ไหม
ไอ้ลาบูบูลาบูบูตัวนี้ไม่มีหาง
นี่ถ้าเกิดใส่แว่นที่เราไปดูครั้งที่แล้วก็จะเป็นแก้มชมพูเลย
ผมจะขายให้เลย
แว่นของ Ophtus ที่เป็นคอลเลกชันของอาเนีย
Spy X Family
Spy X Family แว่นสวยมากใครอยากได้ก็ไปตามนะ
ใช่ ไป pre-order เอาพี่จำเนี่ย
ที่งานของ Spy X Family Pop Up Store เท่านั้นถ้าใครอยากได้แว่น เฮ้ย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 หยิบหมายเลข18
ฮะ
นี่เขาเป็นแฟนคลับหมายเลข18เนี่ย
นี่
เนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยมีงานปั้นด้วยว่ะตอนนี้นี่มาเนี่ยนี่เรือวันพีช
แก๊งเรือวันพีซเนี่ยมาเกือบครบแล้ว
โอ้เนี่ย ครบเนี่ยครบนี่ได้ครบปะ
ไอ้ Going Merry มี แล้วก็ Thousand Sunny อันใหญ่ก็มีนั่นแหละ
เอ๋จะมีนะแสงอยู่นี่แสง
แล้วก็หนวดขาว น่ะแชงอยู่นี่ใช่
อยู่นี่ นี่มีลูฟี่อันนี้ดากอนพ่อของลูฟี่แต่ผมคิดว่า
มอบี้ดิก แล้วก็
figure น่าจะเอาไป paint เอง
paint เองพี่มันเป็นสีขาว
โอ้ผ้าใบเรืออันนี้เป็น
ใช่
decal นะ decal น้ำนะ
แล้วก็เรือก็ใหญ่สะใจมาก 1,300
1,300 โอ้ราคาดี
โอ้ราคาดีอยู่
คุณรู้จักว่ามาคอสเซเว่นไงอันนี้เป็นหุ่นของตัวเอกคือ
บอกกันเลย
VF 19จริงๆมันจะไม่มีการใช้ปืนนะเขาเล่นดนตรีเขาใช้เสียงเพลง
อ๋อเหรอ
พระเอกมันเป็นมือกีตาร์แล้วเป็นนักร้องมันมาคอสมันจะเป็นหุ่นเป็นเรือรบแต่ว่ามันสามารถแปลงยูนิฟอร์มเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะมีลำโพงอยู่ตรงนี้เว้ย
อืม
แล้วพระเอกมันจะ
ดีกีตาร์
ดีดกีตาร์แม่งอยู่ในอยู่ในคนขับอ่ะเพลงมัน
ดัง
เพราะว่า
ก็เพราะใช่
ผมรู้จัก
โชโยโยโชโช
ใช่เหรอ
กดไลค์ทุกวันผมเห็นน่ะกดไลค์ทุกเพจเลย
<laughs>
เพื่อนผู้ชายจะกดไลค์ทำไมแล้วกดไลค์เพื่อนผู้หญิง
เอาละ คือเด็กผู้หญิงอ่ะมันจะมีเลเวลของเขาอยู่ช่วงมัธยมปลายหน่อยสาวๆในห้องเรียนเราก็จะเริ่มดูเป็นสาวขึ้น
สวยตาม แต่งตัวมากขึ้น
แต่พอเข้าเป็นมหาลัยเราก็ต้องติดตามเขาใช่ไหมเราก็เห็นพัฒนาการของเพื่อนไปในทางที่ดีเราก็ดีใจด้วยผมมีเพื่อนอยู่ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งดูธรรมดาธรรมดาแต่เดี๋ยวนี้นะเว้ยคือเรากลับไปดูอีกทีหนึ่งโอ้โห
โอ้โห เรา ยังอยู่ในเกณฑ์
สวยมากถามพี่กี้ดิ
ครับผม
ผมว่าน่าจะรู้ตัว
มันรู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าคือใคร
อันนี้มันเป็นแพ็ค booster หลังอ่ะเนี่ย
ดูหน้าตู้ก็ได้ ดูหน้าตู้ ต่อไว้แล้วสวยจัด
ไอ้เขาไว้เล่นกับตัวนี้
สวยจัดสวยจัดบอกเลย
อันนี้พี่ไก่บอกสวยจัดแสดงว่าต้องสวยจริง
อ่านก่อนค่อยซื้อเพราะว่าถ้าเกิดดูแค่รูปอย่างเงี้ยเราอาจจะเข้าใจว่ามันมาทั้ง
อ่านก่อน
นึกว่าได้ตัวนี้
ตัวก็ได้ อะไรอย่างนั้น
ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นเพราะกล่องมันเล็กมันบางๆเนี่ยก็น่าจะเป็นแค่แพ็คเสริม Narrative Gundam C Pack Ver.Ka
เราดูไปแล้วรอบที่แล้วปะ
ใช่แล้วที่เราดูไปแล้วรอบที่แล้วตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะ อีคลิป
Eclipse
เดี๋ยวผมให้ดูว่าตัวเนี้ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่ากันดั้มดีไซน์ของกันภาคกันดั้มซีดอ่ะแม่งค่อนข้างเท่แหละ
เท่เท่เท่
มันเป็นกันดั้มสวยหล่อเขาเรียกว่ากันดั้มสวยหล่อแต่ผมให้ดูว่ามันแปลงร่างเป็นยานได้เว้ยแบบ Fiber Formula
อ่าฮะ
ตัวเนี้ยสวยผมชอบนะแล้วมันสามารถเล่นกับแพ็คพวกแพ็คเสริมของพวกซีรีส์ของกันดั้มซีดได้หมดเลย MG อ่ะ Master Grade กันดั้มอ่ะมันจะมีโคร
มันมีโครงใน
งในเราต้องต่อชั้นของโครงก่อน
ให้นึกภาพว่าต่อกระดูกก่อนค่อยไปเอากล้ามเนื้อหุ้ม
ประมาณนั้น ตัวนี้จะเป็นภาคอีกภาคหนึ่งแต่ตัวนี้ก็ฮิตเหมือนกัน
อือฮึ
อันนี้จะภาคอะไรครับพี่
Iron Blood Orphans
Iron Blood
จะเป็นบาบาทอสกันดั้มเอวมันอะเอวมันจะเล็กมากเลยมันจะเป็นเอวคอด
เอลคอดเอลคอด อันนี้คือโครงของมันใช่ไหม
ใช่ใช่คือตัวนี้มันต้องประกอบชั้นโครงที่มันออกมาเป็นตัวจริงๆอย่างนี้ก่อนเลยเว้ย
อ๋อแล้วค่อยมาใส่เกาะอีก
แล้วค่อยเอาเกาะ
ใช่
ทีนึง
มาใส่
อีวานแกเล่นก็มีแต่นี่เขาจะมีแค่02
เอาแล้วของสุดท้ายด้วย
กล่องท้ายแล้วหมายเลข18นี่เป็นตัวขวัญใจคุณเลยฮะมันทำไมถึงชอบหมายเลข18 ไม่อย่าเพิ่งเก็บดิทำไม
ก็ การ์ตูนสมัยนั้นน่ะมีผู้หญิงสวยไม่กี่คนถูกป่ะ
ใช่
สวยใช่ป่ะ
แล้วคุณรู้สึกยังไงว่าเขาไปลงเอยกับคูริลินเฮ้ยมันมีช่วงนึงมันเป็น skinhead จริง
มีรอยสัก สักน้ำมันอยู่ใต้นี้นะเนี่ย
อันนั้นเขาไปบวช
แล้วมันเอาที่ทูบไปจี้หัวเว้ย
บางทีมันก็เชื่อคนง่ายไป
ถ้ามันไม่มีมูลไม่พูดหรอกพี่
สำหรับพี่ไอ้ครับใครสวยสุดครับ
เคยอ่านมาไอ้อ่ะ
อ๋อไอ
ไอเอ
ไอ
โพสฟี่
อ๋อเหรอไม่เคยดู
คุณต้องไปอ่านหนังสือพี่หมึกจีนมิตรไมตรีวิบูลย์กิจ
นะ
เปิดปุ๊บแม่งหมึกแม่งติดมือใครหมึกติดมือยาวมือไปเลียแล้วกัน
เล่มหนาๆหมึกเลย หมึกนะมันคือหมึก
อะไรวะ
คุยเรื่องอะไรกันวะ
ใครอยากได้อะไรก็มาติดต่อที่ดีทอดันน้ำได้เลยหรือปรึกษาพี่ไก่ก็ได้
ใช่พี่ไก่นี่คือคนทำสีนี่ตัวตึงเลยนะตัวหาตัวจับยากมากโดยเฉพาะตำรวจ
ไม่
ไม่
ใครซื้อไปแล้วโอ้ยไม่ค่อยมีเวลาต่อเลย
ก็จ้างพี่ไก่
จ้างพี่ไก่ได้มีคนนึงผมแนะนำให้เลย
ใครครับ
พี่ติ๊ดนะ
อ๋อแต่ให้ผู้หญิง
มีเพจไหมมีเพจไหม
มี
เพจอะไร
กันพลาแทชเชอร์
นี่ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ไปเบบี้
นี่อะไรอ่ะทำไมใหญ่ยังไง
แบทโมบิล
อันนี้รถเหรอ
รถปะเนี่ยราคารถปะเนี่ย แบทโมบิล
แบทโมบิลอ๋อ
นี่มันต้องใหญ่ขนาดไหนวะใส่มาขนาดเนี้ย
Clone Trooper Clone Trooper ก่อนหน้านี้มันจะมีสีโครมที่เป็นสีเงินออกมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าตัวนี้ตัวล่าสุดที่เขาเป็นทำเป็นสีทอง
เวอร์ชันเป็นทอง
แต่คือนี่พี่ถือไปเลยสองอันตัวเงินตัวทอง
ใช่
ขยับ
ตัวนี้สีดำเงาจะเป็น Shadow Trooper
ใช่ Shadow Trooper ก็คือตัวที่เป็นสีดำในบรรดา Stormtrooper ผมจะชอบไอ้ Scout Trooper เนี่ยที่มันตะลุยป่า
ผมไม่ชอบหน้ามันนะดิ
สองตัว
หน้าเหมือนสแครี่วูบี้เลย
ใช่ น่ะ Ghostface นะ
ว่ะ เหมือน Ghostface อันนี้มันมีหัวเปลี่ยนด้วยนะตอนแม่งจะบินแม่งเปลี่ยน jetpack อ่ะ
อ๋อ
ไอ้ครีบแม่งจะขึ้นมาเว้ยจะเป็นอย่างงี้แต่อันนี้แบบครีบมันจะแบบ
อ๋อ คิกกุดอยู่
หุเข้าไปแต่ตอนนี้กำลังเปิด
นี่
pre ตัวโลกิก็อตโลกิอยู่ตัวสุดท้าย
อ๋อแต่โโลกินี่มีครบปะมันครบเลยเนี่ย President โลกิโลกิธรรมดา
นี่ก็ President เหมือนกันแต่ว่า President ตัวนี้มันจะเป็น
ใช่
Limited Worldwide 1,500 ชิ้นทั่วโลก
กล่อง
Guardian ภาคแรก
ก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ทอเวอร์ชันอะไรนะที่พี่บอกลิเก
Love and Thunder ทอเวอร์ชันลิเกเกาะเขามาเต็มนะชุดเกาะแอสการ์ดแบบเต็มสูบแล้วก็ได้หัวของคริสเฮมเวิร์สแขนโชว์กล้ามก็มีให้เปลี่ยนอยู่ในชุด จะมีแขนแบบโชว์กล้าม
แขนธรรมดาก็มีก็แขนใส่ชุด
แขนใส่เกาะอย่างนี้ก็มีทอนี่คือเป็นเทพเจ้าอะไร
เทพเจ้าสายฟ้า
นี่แล้วซุดเป็นเทพเจ้าอะไร
ก็สายฟ้า ไม่คนละตำนานไงของทอก็จะเป็นฝั่งของนอสใช่ไหมเทพนอสแต่ว่า
แล้วซุดอ่ะ
ซุดเป็นปกรณ์นำกี
เขามาเจอกันในมาเวลไงโพไซดอนนี่ก็ดูแลทะเล
มีวีนัสด้วยไง
อยู่แถวรัชดา
พี่ต้องพูดเลยเพื่อนๆเข้าใจว่าพี่กี้เขาไปบูชาเทพคือเขานับถือเทพกรีกมากนะคนเนี้ยแล้วเขาก็
เนี่ยเขาเจอเทพโพไซดอนเนี่ยเขาก็ต้องเข้าไปบูชาใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามพี่จอยได้
เรื่องของฮอตทอยไม่ใช่เรื่องของเทพ
ใช่ <laughs> งานปั้นก็มีวันนี้นี่เปิดลายใหม่งานปั้นเต็มเลยนี่เทพเจ้าแห่งท้องทะเล
ใช่ ใช่
ที่อยู่รัชดาแต่ตอนนี้มาอยู่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก
ในพี่กี้น่ามีไว้นะจะได้ไม่ต้องไปรัชดา
อันนี้งานของซูเมะงานจะสวยเนี้ยบวันเดอร์สู้กับมังกร
ET ตัวนี้ก็มาถามได้นะ
เขาจะเป็นนิ้วอย่างเงี้ยแล้วก็จึ้งกันเนี่ยคนจะรู้เลยในยุคนั้นนี่คือรู้เลยว่านี่คือ
ET แน่นอน
E.T.
เฮลบูบอย
เฮลบอยเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันบ้าง
Hellboy โอเคก็ร้านจริทอยนะครับก็มาถามพี่จอยกับน้องเจนก็ได้เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมหานทอยอยู่ตรงข้ามกับ BKK Brick Luxury
ใช่
พี่สุดหล่อที่ยืนขายของอยู่นี่จำง่ายเลย
อ๋อเขาขโมยของพี่บ่อยไหมครับ <laughs> ตอนนี้ก็จะขายของเยอะขายแบบว่าตัวนู้นตัวนี้มีอันเนี้ยเยอะมากแล้วก็มีพวกแบบเนี่ยข้างหลังก็มี Star Wars มีอะไรเงี้ยครับผมมาดูกับแฟนผมทุกวันนี่โปเกมอนทั้งตู้เลย
แฟนเปลี่ยนคนไหมครับ
คนเดิม มันดูไม่หรือชิบหายหมด
อ๋อ
<laughs> ทั้งตู้เลยครับมีทั้งแบบเป็นกาชาเป็นกล่องสุ่มแล้วก็มีเป็นหุ่นตัวใหญ่ก็มี
ไอ้นี่ตัวนี้ชื่ออะไร
เป็นเห็ดเอ้ย
ไอตัวดักดักอ่ะ
เป็นหอย
เป็นหอย
เป็นหอยเป็นหอยใช่
มุก
จริงๆโปเกมอนมันมีให้เก็บเยอะมากตั้งแต่เป็นซีรีส์พวงกุญแจมัน collab กับแบบไอ้พวกแบบขนมหวานอะไรอย่างงี้ก็มีรวมถึงเป็นกาชาที่แบบเป็นชุดเซตมาเลยก็มีครับไซดัก
อ่า
แขวกแขวก
ไซดัก โคดักไซดักนั่นแหละ
แขวก
พอร่างโตน้องเป็นยังไงนะจำไม่ได้แต่น้องอ่อยมาก
ร่างโตน้องเป็นตุ่นปากเป็ดสีฟ้า โอ้โหกูหายากมากในตู้เนี้ยมันมีตัวเดียว
City Hunter เนี่ยผมเพิ่งดูนะเฮ้ยแม่งสนุกมากผิดคาดเลย
เหรอ
ผิดคาดว่าแม่งโคตรสนุกเลยข้างๆเนี่ย The Penguin
Here we comes Batman
นี่ผมอยากให้ดูตัวนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ทุเรียน
ทุเรียน
ช่วยไม่ได้ อยู่ใน Final ปะ
ไม่ใช่ตัวนี้คือโทล่าเฮ้ย
ไม่ใช่นี่โทรละ บอกพี่เขาจองไว้ก่อนเลยเดี๋ยวหาย
แต่นี่อันเนียนี่เต็มเลยนะเนี่ยน้องอันเนีย
ชุดนี้ไงที่จุดหนุนตามหาไหมคะ
ไม่ใช่อยากได้ชุดนักสืบตัวนี้
เนี่ยหาเจอแล้วเนี่ย
โหจำไม่ได้แล้วนะต้องซื้อแล้วนะ
มีอยู่กล่องเดียวนะเนี่ย
เฮ้ยกล่องเดียวจุดุน
690 บาท
กลับมาไม่เหลือแล้วนะ
ไอ้สเกลนี้ผมมีที่บ้านผมจะมีเป็นชุดก่อนหน้านี้ชุดหนึ่งอ่ะ
เนี่ย
แต่เป็นสเกลนี้เป็นกระชับปอนตัวเล็กๆเนี่ยน่ารักดี Angel Figure and Toy ไอตัวนี้มันค่ายของพามวัน
อ่า
จะเป็นฉากใน RE 2 องค์ประกอบทุกอย่างแม่งสวยหมดเลย
อ่า
ยกเว้นหน้าอันนี้ติดแค่เรื่องหน้าอย่างเดียวเลย
ความ splash ของเลือดมันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห แต่ผมไม่สนใจคู่นี้แต่ผมสนใจของโนนี้
ได้ ผมสนใจน้องคนนี้ใช่ไหม1 ต่อ 2เลยเหรอ
ใช่ตัวนี้1
โอ้
ต่อ 2
เราไม่ได้เข้ามาเยี่ยมเขาบ่อยในงานเขาเยอะขึ้นใหม่ขึ้นเยอะมากนะอันนี้เป็นงานจีนถูกไหมครับ
ไองาน พวกนี้เป็นงานปั้นงานของ
งานจีน
จีนอยู่แล้วแต่ว่าตัวละครเนี่ยของเขาออกมาแบบตัว
อ่า
ค่ายนี้ก็จะทำแบบเหมือนพวกเทพนิยายจีนอ่ะมันสวยคุณดู
เออ
detail เรื่องของ หิมะที่อยู่บนกระเบื้องฮะบนหลังคาวัดเนี่ย
อ่ากระเบื้อง
ไม่ต้องดูลายสักน้องอ่ะเนี่ยดูดิ
เนี่ยลายสาก
องค์กรที่แขนอ่ะ
โคตรสวย
ดู texture ของมังกรนะเกล็ดเกิดอะไรเงี้ย
อืม
คมมาก
ผมมากผมมากผมชอบความแบบเนี่ยพูดย้อนไปเรื่องหิมะที่พี่พูดเมื่อกี้โคตรละเอียดเลยอ่ะมันคือ
คม เขาลง
ทรายเนาะ
ใช่มันเป็นหิมะ
วัสดุเหมือนทรายอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ตัวนี้ผมชอบหน้าเขาปั้นหน้าสวย
อ๋อชอบหน้าเขาเออหน้าสวย
ปั้นหน้าสวยมากเบจิต้าพามวัน
พี่เม้งไม่ชอบตัวนี้เหรอครับ
เออเวจิต้าพามวัน
ผมก็ชอบแต่ว่าผมหาโกคูอยู่ตอนนี้
อ่า
ผมหาราคาดีๆนะเนี่ยตอนนี้คือแบบเหมือน
กำลังดู
มันไปเร็วมากเลยอะพอมีคนลงแล้ว
ราคา
อ๋อ
ผมแย่ง
รันเลยอะ
มันแย่งเขาไม่ทันอะ ค่าย SHK มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม
ตัวนี้ก็คือใบ certificate มันจะมาเป็นโปสเตอร์แบบแผ่นใหญ่ๆเลยเว้ยแล้วก็มีใบละ number
เป็นใบรับปริญญาเลย
ใช่ นี่ดีกว่า
โอ้โห
ใครสาย Predator
นี่ก็เท่มาก
โคตรเท่ตัวเบลเลอร์เลย
เออ
ฟินิกซ์อีคินกฟินิกซ์ข้างหลังนี่คือเปิดไฟแบบวิ่งวิ่งเห็นว่าไฟมันจะวิ่งวิ่งไงอันนี้คือริวใน
เปิดไฟได้ มัน
Street Fighter 4ป่ะริวมันโคตรเท่เลยอะริวแบบดุมากอาคุมาตอนนี้นี่คือท่านแบบกลางเวหาปล่อยพลังแล้วก็มีสัญลักษณ์ของมารอยู่ข้างหลังด้วยมั้ง
ใช่ ตัวนี้
ใช่
ใช่ป่ะ นี่ผมได้ไปแล้วซองหนึ่งการ์ดวันพีซ OP 08 Silver Lily เป็นตัวหลัก
ได้อะไรเอ่ย
โอ้โหได้ด้งว่ะเกลือแน่ๆด้ง
ด้งคืออะไรพี่
ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าด้งผมก็ไม่เข้าใจว่าความสามารถของด้งคืออะไรแต่ว่าทุกบล็อกเนี่ยไปได้หนึ่งใบ
อ่า
นี่เราก็อยู่ที่ชั้น6ชั้นของกล่องซุ่มอาร์ตทอยอันนี้พี่กี้ก็เดินตรงมาที่ร้าน
เรา ถูกต้องครับ
4.0 Collector สงัดอยู่ที่ลูฟี่
เลยเท่มากเลย
อันนี้คือค่าย Last Sleep แต่ character มันเต็มเลยข้างๆนี่จะเป็นไคโด
ไคโด
ตัวนี้ยอดฮิตตลอดการตัวนี้คือเน้นมาที่ไคโดเลยเขาก็ได้1:4ใครอยากได้เต็มๆหน่อยก็เล่นสเกล1:4 detail น้องอาเนียเนี่ยตัวนี้คือจัดจ้านมากเพราะว่าเหมือนค่อนข้างเหมือนในอนิ
อืม
เหมือนในเมะเลย
เมะเลยนะชื่อค่ายชื่อ RGB ตัวนี้เป็นลูฟี่เรดล็อก
อ่า
จากค่าย Monkey D Studio ค่ายเนี้ยขึ้นชื่อเรื่องการทำไฟตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ราคาแม่ง
ดี
ไม่ลงอ่ะคือเปิดพีผมจำได้ว่าน่าจะประมาณ 20,000 แต่ตอนนี้ประมาณ 50,000 และหาของไม่ได้ด้วยคือผมชอบองค์ประกอบรวมของเรดล็อกตัวนี้มันค่อนข้างจะเท่มาก
ใช่ มันครบ
แล้วมันแถมลูฟี่ตัวเล็กมาด้วยใช่เพราะอันนี้เขาไม่แถมให้เลย
อืม
ค่ายฟิกุราม่า ตัวนี้ค่ายลิขสิทธิ์นะ
ใช่ฟิกุราม่าค่ายลิขสิทธิ์
เนี่ยเป็นเคนชินนารูโตะก็ยังมี แกงนารูโตะซาสึเกะตัวนี้สเกล1:2เขาออกมาคู่กับนารูโตะร่างเซียนคู่เนี้ยคือถ้ามีใครมีครบอะราคาแม่งดี เซนิโอมีอะไรใหม่ไหมไม่รู้ชื่อแต่หน้ามันเป็นอย่างเงี้ย
เบบี้ที
คิมมอน
ซีรีส์ใหม่ใช่ไหมครับ
นี่ซีรีส์คนละกล่องแล้วกล่องเขียว
ใช่อันนี้คือซีรีส์ Make a Wish เนี่ยหน้ากล่องข้างๆกล่องก็จะมีตัวละครตามนี้
มี Secret กับ Super Secret ก็ The Maltese Diary
นี่มันจะเป็นเหมือนน้องหมานะ
ใช่ครับ
กุญแจ
คล้ายๆน้องหมา
เป็นพวงแจเหรอแต่น่ารักดีดีไซน์ดูน่ารักดีซิก้า Let it be Let it be
Let it be
Let it be Let it be
น้องซิก้าจะมีความแบบว่าเหมือนเด็กดื้อ
เฮ้ยน้องคนนี้น่ารักอะอะไร
Creamy Bakery น้องก็คือจะเป็นเนี่ยจะเป็นแบบว่าตีความจากเบเกอรี่พี่
คุณรู้เปล่า
ว่า
ลาบูบูเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมียเหรออ๋อเหรอ
เขาเป็นผู้หญิง ตัวเนี้ยไอตัวหัวกะโหลกเนี่ย
ผู้ชาย
เป็นแฟนเขา
อ๋อเหรอ
ใช่ เฮ้ย ผมเจอแล้ว
เราเจอบุคคล
อะไรก่อน อะไรก่อน
มายืมข้อมูลหน่อย
มายืมข้อมูลอะไร
อันนี้เขาขายเป็นคู่นะเพราะมันเป็นโรบินอีกตัวนึง
ใช่นี่ไงก็หมื่นเนี่ย
เนี่ยฮะ
13,000
ราคามันยังไม่ราคายังไม่วิ่งนะ
ข่าวกระซิบบอกว่าหลังจากลาบูบูแล้วอะไรจะแพงกว่าปะ
อะไร
Instinct Toy
นี่พูดถึง Instinct Toy นี่ก็ตัวนี้
อยู่นี่เลยนี่
นี่ Liquid Box น้องฟัฟฟี่
บอกก่อนว่าอินดิ้งทอนเนี่ยเป็นน้องหน้าตาแบบนี้แหละที่เป็นคน
เป็นฟัฟฟี่ลาบูบูคลาว
ตัวตลกนั่นเอง
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
ซียูรี
ซียูรี
ใช่
ซียูรี
เหมือนซายูริเลย
ชุดเขาแบบอลังการหน่อยๆ
ใช่
เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
กอธิกหน่อยๆ
กอธิก
กอธิก
โลลิต้าอะไรอย่างงี้นะ
ก็จริงๆคนเก็บสายนี้ก็เยอะนะแบบ
เอาจริงอะผมไม่ได้ชอบแบบนี้ผมชอบอย่างเงี้ยแบบเนี้ย
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ย
จะมีความแบบเป็นเวียดหน่อยอะไร
ด้าแบบอ๋อนี่ชุดใหม่เพิ่งมาเลยใครอยากได้มาที่ร้านเซดิโอนะ
อันนี้คือของมากระลองนะย้ำก่อน
เอาไปใส่ตัวมังกรลองก็ได้ใส่ใครเบบี้อย่างนี้ก็ได้น่ารักอยู่ใครอยากได้ก็มาจิกที่
มาจิกอะไรเรามาบอก
มาซื้อใครอยากได้ขึ้นบิลบอร์ดของเซดิโอแต่ว่าก็ลองเชิงได้
เฮ้ยวันนั้นที่เอาไปผมเปิดได้ตัวนี้เว้ยเนี่ยไอ้ collab กับเต้าหู้เนี่ย
แซมแซมนี่เป็นของผลงานของ Candy Work
Candy Work ก็คือคนที่ทำมอลลี่
มอลลี่
ถ้าจำไม่ผิดอะคอนเซ็ปต์ก็คือเขาตั้งใจทำมาคู่กับ Space Molly แหละ
นี่ชินจังตัวนี้
คอเก่า
ตัวนี้มันตลกตลกอะ
เป็นอาหารทะเลไงเป็น hot pot hot pot
อ๋อเหรอเฮ้ยไม่มีเห็ดด้วยอ่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกอันนี้อะไรอ่ะถั่วลันเตาวะ
อันนี้
Secret น่าจะเป็นหม้อว่ะ Space Molly นี่คือเป็นเซต A นี่คือ limited ขายเฉพาะในประเทศจีนแล้วมาคือเป็น packaging อย่างนี้เลยไอ้ล็อตเอเชียที่มันขายโซนบ้านเราอ่ะมันจะเป็นตัวสีฟ้าแต่อันเนี้ยมันเป็นล็อตที่ขายในจีนมันจะเป็นตัวโค้กมันจะต่างกันแค่ไอ้ตัวเนี้ยแหละกระแสของกล่องสุ่ม art toy อ่ะมันค่อนข้างจะมาแรงนี่40ดูโอ้โหนี่หน้าร้านเป็นไงล่ะกองทัพรอยัลมอลลี่อันนี้เป็นแวนโก๊ะ สีเขียวเป็นแวนโก๊ะราคาแวนโก๊ะนี่200,000 กว่านะ
ใช่200,000 กว่าแล้วก็นี่ธรรมดาธรรมดา
เป็นรอยัลมอลลี่ชิโมโม่ตัว55 58 เซนตัวนี้น่ารักมาก
ถ้าใครซื้อไปกอดที่บ้านเฉยๆน่ารักมากนะ
น่ารักมากอันนี้ The Monster Forest Party ว่าจะได้ตัวอะไรเป็นยังไงเหมือนเป็นซีรีส์แบบ camping อ่ะแล้วมีแอปเปิลมีฉาก
ผมแนะนำให้มากๆให้ยกบล็อกนะเพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากๆ
อันนี้สุ่มละ500 บาทตัวนี้เนี่ยน่ารักเนี่ย
เหมือนโรบินเลย
เหมือน Mister Incredible อ่ะ The Monster Marque
ที่เราเคยรีวิวกันไปแล้ว
ที่เราเคยรีวิวแล้วตอนนี้เป็นกระแสมากคลิปในยอดวิวของเราตอนนี้คือจะแตะ 13,000 แล้ว
ตบมือสิรออะไร
ลาบูบูแม่งขี่หุ่นยนต์แล้วซีรีส์ของเขาเนี่ยตัวเขาจะประมาณนี้
ใช่
กล่องเขาแม่งเป็นกล่องแบบช็อกโกบีอ่ะ
น่าจะมีให้นะ
มีถุงกระเป๋าให้ไปสะพาย
เจ๋งว่ะ
คุ้มนะเนี่ย
มีชุดชิโร่น่ารักเว้ย350 บาท
เฮ้ยไม่แพง
นี่เขามีคุโรมิตามนี้เลย
อันนี้คือคุโรมิแบบซีรีส์เรียกว่าอะไร Werewolf of the Mirror Horror
อันนี้คอลเลคชันแรกเลยมั้ง
แรกเลยแรกเลยพี่
ตัวนี้แพงมากเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ดอกกุหลาบอ่ะ
แพงแพงจริงมั้ยเนี่ยกูจะได้ไปขาย มีสองตัวเนื้อตัดนะ texture จะเหมือนไม้มาก
แล้วน้องเขาหน้ามาเตอร์อ่ะน่ารักน่ารักใครอยากได้อะไรก็อย่าลืมมาที่ร้าน 4.0 Collector ได้เลย อ่ะเป็นไงวันนี้เราก็มา update ของกันที่ Mega Plaza พี่กี้ก็โดนหมายเลข18ไง
ไม่โพไซดอนด้วย
อ๋อใช่โพไซดอนด้วยเหรอของใหม่ก็จะมีบ้างนิดหน่อยจริงๆอ่ะของใหม่มันจะมาช่วงกลางๆเดือนมากกว่าช่วงนี้ก็จะมีของใหม่และของรีใครอยากได้อะไรก็ลองมาตามลายแทงที่เราพาไปดูแล้วกันว่าแต่ละร้านอ่ะมีของอะไรบ้างที่ใหม่ๆเลยก็จะเห็นมีการ์ดวันพีซที่เป็น OP06
แล้วก็มีอีกหลายร้านเลยที่เราไม่ได้เดินดูแต่ของเราเห็นแล้วล่ะมีของใหม่ก็มี
คือมาเดินเล่นเนี่ยของในตึกมันเยอะแยะอยู่แล้วก็มาเลือกดูได้
ใครอยากได้อะไรก็มาเล็งๆดูแล้วกันอย่างเซนดิโอก็จะมีชุดของลาบูบูมาใหม่เมื่อกี้พี่อามี่บอกว่ามาน้อย เพราะฉะนั้นใครอยากได้รีบนะครับเพราะว่าชุดนี้ได้ข่าวน้องลิซ่าเอาไปใส่กับลาบูบูของน้องลิซ่าแล้วมาดูคลิปเราแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยเวลาเราลงคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ย
เพื่อนจะได้เห็นเลย
เพื่อนๆจะได้รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเราได้ก่อนใครเลย
นอกจากนั้นก็จะมี TikTok ครับ Facebook แล้วก็ Instagram เนาะ
อยากดูเสพคอนเทนต์แบบไหนก็ไปดูตามแพลตฟอร์มที่เรามีได้เลยติดตามข่าวสารก็ติดตามที่ Facebook
ได้เลย
พูดคุยกับเราได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวเราคือ Hobby Gang
เจอกันใหม่